และในวันนี้นะครับเราจะมาทำการปักกระถางกล้วยไม้กันนะครับ เรียบร้อยครับ ปักว่าง่าย สวัสดีครับต้อนรับสู่รายการจัดว่าง่ายกับพี่ยศนะครับกับอะไรที่จัดได้จัดว่าง่ายครับจัดว่าง่ายในวันนี้นะครับเราจะเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะครับจากที่ผ่านมาเนี่ยเราใช้เทคนิคเบื้องต้นนะครับในการจัดต้นไม้ไป หลายเทคนิค <laughs> รายการจัดว่าง่ายนะครับจะเป็นการแบ่งปันความรู้ประสบการณ์นะครับรวมถึงสร้างแรงบันดาลใจนะครับให้ทุกคนสามารถนำกลับไปใช้ตกแต่งสถานที่ได้ด้วยตัวคุณเองนะครับรายการจัดว่าง่ายในวันนี้จะมาเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะครับเราจะมาลองปักกันบ้างนะครับกับในตอนปักว่าง่ายครับ และในวันนี้นะครับเราจะมาทำการปักกระถางกล้วยไม้กันนะครับโดยที่รายละเอียดของการทำกระถางกล้วยไม้นะครับมีอะไรบ้างนะครับวันนี้เราจะต้องใช้หนึ่งกระถางนะครับก้อนมอสเปรียบเสมือนดินนะครับที่จะใช้สำหรับในการปักต้นกล้วยไม้ลงไปนะครับต้นกล้วยไม้นะครับเป็นต้นฟาแลนนะครับ และสุดท้ายนะครับเป็นดอกฟาแลนสีชมพูนะครับซึ่งในตัวอย่างนี้เราใช้ทั้งหมดสองดอกด้วยกันครับ เรามาเตรียมกระถางกันก่อนนะครับอันดับแรกเนี่ยเราใช้ก้อนมอสนะครับ ก้อนมอสจะหาซื้อได้ทั่วไปนะครับแต่ว่าข้างในเนี่ยจะเป็นโฟมนะครับสำหรับทำงานดอกไม้ประดิษฐ์โดยเฉพาะเราทำการเรียงก้อนมอสนะครับเพื่อให้เหมือนเป็นฐานให้ให้น้องกล้วยไม้เนี่ยเขินเนาะน้องกล้วยไม้เหมือนเป็นฐานนะครับให้ต้นไม้เนี่ยงอกขึ้นมานะครับพี่ยศก็อัดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับกลับไปที่บทเรียนแรกนะครับก่อนที่จะใช้ต้นไม้ทุกชนิดนะครับเราจะต้องดัดมันเพื่อให้เกิดลักษณะของใบเนี่ยที่เป็นธรรมชาติมากกว่านะครับอย่างต้นกล้วยไม้เนี่ยครับมาจากกล่องจากโรงงานเนี่ยก็จะมาบี้แบนแบบนี้นะครับเราก็ค่อยๆกรีดใบนะครับให้ใบมันโค้งนะครับออกมาเหมือนต้นไม้จริงมากขึ้นนะครับนี้นะครับ ดัดมันให้พลิ้วๆออกมานิดนึงนะครับถ้าหากว่าเราดัดมากเกินไปนะครับอย่างที่บอกว่าก้านมันเป็นลวดครับเราก็สามารถคืนลวดมันมาได้เหมือนกันครับต้นกล้วยไม้ที่พี่ยศเตรียมมานะครับมีรากออกมาด้วยนะครับซึ่งจะเพิ่มความเหมือนจริงมากแต่หลายๆคนเนี่ยอาจจะลืมนะครับว่ารากเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันต้องชี้ลงดินนะครับเราก็ดัดรากได้เหมือนกันนะครับพยายามดัดราก ให้เหมือน ต้นไม้จริงนะครับหงิกๆงอๆอย่างเงี้ยครับลงมา อย่าให้มันไปทางเดียวกันทั้งหมดนะครับ เรียบร้อยนะครับเราเตรียมต้นกล้วยไม้เสร็จแล้วอันดับต่อมานะครับเราก็จะทำการเตรียมดอกไม้ครับลักษณะของดอกฟาแลนอปซิสนะครับเขาจะชี้ขึ้นครับแล้วก็ย้อยลงมานะครับตามธรรมชาติเนี่ยน้ำหนักมันก็จะทิ้งลงมานะครับก็จะย้อยลงมาขึ้นอยู่กับว่าเราชอบให้ย้อยลงมามากหรือย้อยลงมาน้อยแค่ไหนนะครับเบื้องต้นเนี่ยเราก็พยายามดัดให้มันโค้งงอลงมานะครับแบบนี้ทั้งสองก้านเลย นะครับเราจะลองมาเทียบดูก่อนก็ได้นะครับว่าถ้าเราปักลงไปจริงๆแล้วเนี่ยฟอร์มของทั้งสองดอกเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับสมมุติว่าพี่ยศอยากให้มันสูงต่ำต่างกันแบบนี้นะครับประมาณนี้เราก็จะเห็นว่าก้านที่เหลือนะครับความต่างของก้านประมาณนี้นะครับถ้าหากว่าโฟมเราลึกพอเราจะกดลงไปให้ลึกแล้วมันต่างกันแบบนี้ก็ได้นะครับแต่พี่ยศว่าเราตัดให้มันเท่ากันแล้วปักจะง่ายกว่านะครับงั้นพี่ยศจะตัดออกประมาณเท่านี้นะครับ เรียบร้อย ครับเมื่อเราเตรียมต้นไม้ดอกไม้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาปักกันเลยนะครับ จะเห็นว่านะครับเวลาเราปักนะครับซึ่งเทปนี้เป็นเทปแรกที่เราจะได้ทำการปักนะครับเวลาเราปักต้นไม้นะครับลงไปในก้อนโฟมนะครับบางครั้งบางกิ่งที่มันมีความใหญ่ความหนานะครับมันจะทำให้เราอะปักลงไปในโฟมยากนะครับพี่ยศมีเทคนิคนะครับจริงๆก็ไม่ได้ยากอะไรเลยครับเอาของมีคมนะครับนำร่องมันลงไปก่อนนะครับทิ่มลงไปในก้อนโฟมเลยครับตำแหน่งที่เราอยากจะปักลงไปนะครับสมมติว่าจะปักตรงนี้นะครับพอเรามีร่องนำลงไปแล้วเนี่ยเราก็จะปักลงไปได้ง่ายยิ่งขึ้นครับ เสร็จแล้วเราจะปักดอกกล้วยไม้นะครับ เหมือนเดิมครับตามธรรมชาติของต้นฟาแลนนอปซิสนะครับตัวดอกเนี่ยจะขึ้นมาเหมือนเหมือนขึ้นมาจากตรงแกนเนี่ยครับแต่ว่าต้นไม้กับดอกไม้เราแยกกันมานะครับเวลาเราปักเนี่ยเราจะปักเหมือนกับว่ามันขึ้นมาจากด้านหลังนะครับมันจะทำให้ดูธรรมชาติมากกว่าครับพี่ยศก็จะปักทางด้านหลังของต้นนะครับโดยที่จะนำร่องด้วยกรรไกรก่อนนะครับ ทีนี้จะปักลงไปบนโฟมเลยนะครับ แล้วเราก็จะปัก ดอกที่สองนะครับดูระยะ ให้อยู่ประมาณที่เราวาดไว้ เรียบร้อยครับ ปักว่าง่าย สำหรับเพื่อนๆที่ปักที่บ้านนะครับอาจจะต้องใช้กาวนะครับเพื่อที่จะช่วยให้ต้นไม้เนี่ยยึดติดกับตัวของก้อนมอสได้ดียิ่งขึ้นนะครับกาวที่พี่ยศแนะนำนะครับก็จะเป็นกาวลาเท็กซ์ที่หาซื้อได้ทั่วไปตามท้องตลาดเลยครับเรียบร้อยนะครับกับเซตปักว่าง่ายนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องของพี่ยศด้วยนะครับหรือสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แพลนท์บายกรุงชิง ดอท คอม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ